สวัสดีครับ กลับมากับผมครับ ในโมดูลที่สองนะครับ ผมจะพูดถึงภาพรวมนะครับของตัวซอฟต์แวร์ Property Boy นะครับ หรือว่าโปรแกรมโพสต์อสังหานะครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า วิธีการที่ท่านจะโพสต์อสังหาได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ท่านต้องการสมัครสมัครสมาชิกก่อนนะครับ หลังจากที่ท่านสมัครสมาชิกแล้วนะครับ process ต่อไปก็คือท่านยืนยันอีเมลนะครับ ครับผม process ต่อไปนะครับ ก็คือการโพสต์ใช่ไหมครับ การโพสต์นะครับก็จะแบ่งเป็นสองอย่างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับโพสต์อันนี้นะครับจะเป็นโดยปกตินะครับ เว็บอสังหาเนี่ยเขาจะให้สมัครสมาชิกซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ก็มีเว็บอสังหาบางเว็บที่ไม่ได้สมัครสมาชิกเหมือนกันนะครับ ก็โพสต์ก็จะแบ่งเป็นสองอย่างครับ โพสต์ไม่สมัครสมาชิกนะครับ ก็ถ้าสมมุติท่านหลังจากท่านได้โพสต์แล้วนะครับ ท่านก็ต้องทำการเลื่อนประกาศนะครับผม process ขั้นตอนจะเป็นประมาณนี้นะครับข้างบนนี้นะครับจะเป็นเว็บที่สมัครสมาชิกนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นเว็บที่สามารถที่จะโพสต์ได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกก่อนก็สามารถที่จะโพสต์ได้นะครับผม แต่ก็มีบางเว็บนะครับที่ท่านต้องอยืนยันนะครับ คือโพสต์ไม่สมัครสมาชิกเนี่ยท่านโพสต์ไปแล้วนะครับ ระบบจะส่งเมลเข้ามาใน inbox ของท่านนะครับแล้วท่านเนี่ยต้องกดยืนยันลิงก์ในส่วนตรงตรงนั้นนะครับ แต่ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องของวิธีการยืนยันลิงก์ในโมดูลถัดๆไปนะครับผม ยังไงผมโมดูลที่สองเนี่ยผมขอพูดถึงภาพรวมก่อนนะครับ หลังจากท่านเห็นตัวซอฟต์แวร์นะครับ ก็จะมีในโมดูลมีอยู่แท็บมีอยู่สามแท็บนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับผม สามแท็บนี้นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นแท็บการสมัครสมาชิกนะครับผม แท็บที่สองนะครับจะเป็นการโพสต์นะครับ แท็บที่สามนะครับจะเป็นการเลื่อนประกาศนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับการที่เว็บประกาศเนี่ยจะ breaking captcha ได้นะครับ ท่านต้องมี captcha service นะครับ captcha service ตรงนี้นะครับ ผมจะผมจะพูดในในส่วนของโปรแกรม Bomber Classify นะครับ ผมจะเอามา merge กันนะครับ ระหว่าง tutorial นะครับ เพื่อที่จะไม่เป็นการสับสน วิธีใช้งานนะครับ ของ Captcha Service นะครับผม ก็ผม ในโมดูลของ การสมัครสมาชิกนะครับ ท่านก็จะเห็นนะครับว่า เนี่ย ท่านจะมี Batch Regis นะครับ ยี่สิบ ที หนึ่ง นะครับ ถึง ยี่สิบ ที หก นี่คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดใน โมดูลถัดไปนะครับ อหนึ่ง Trade คืออะไรนะครับผม อหก Trade คืออะไร แล้วก็ Manual Regis คืออะไรนะครับ แล้วก็มีในส่วนของลงทะเบียนตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นข้อมูลนะครับทั้งหมดนะครับ ที่ท่านต้องจัดการนะครับ ไม่งั้นเนี่ยท่านก็ไม่สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันครับในโมดูลที่สามของการสมัครสมาชิก ขอบคุณครับผม